สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ถนนเศรษฐกิจนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร เดี๋ยวปุ้ยจะพาไปเดินตลาดนัดเช้านะครับ หน้าบริษัทไทยยูเนี่ยนครับ เพื่อนๆตามปุ้ยมาเลยครับ มาเราไปดูกันครับ วันนี้ก็จะคึกคักเป็นพิเศษนะครับ เป็นเช้าวันอาทิตย์ครับ ไปเดี๋ยวปุ้ยพาไปดูครับ มีอะไรขายบ้างครับ ส่วนมากก็จะเป็นอาหารพม่านะครับ เยอะครับ ของของกินครับ เป็น แรงงานเพื่อนบ้านจะเยอะมากครับ อันนี้เขาเรียกอะไรอะครับ ถามหน่อย ฮะ เช้าเช้าคนเยอะมากครับ ตรงหน้าบริษัทไทยยูเนี่ยนครับ ส่วนมากจะเป็นของกินเยอะนะครับ หน้าบริษัทไทยยูเนี่ยนครับ ตรงนี้ครับ สมุทรสาคร โอ้คนเยอะมากครับ
ของขายส่วนมากขนม
เออ นี่มีขนม
รู้จัก
ขนมพม่า นี่คือ น่าจะเป็นหอย โอ้ ของขายเยอะมากครับ ของกินก็จะเป็นของทางพม่าเยอะนะครับ โอ้ตรงนี้จะเป็นผักครับ ผักเยอะมาก
มาไปอยู่โบราณเลยมา แล้วคุณน้าส่งเลยเลยแล้วที่นะเนาะ
ตรงนี้จะเป็นรถเมล์นะครับ ไปนครปฐมครับ สมุทรสาครนครปฐมสีส้มๆเนี่ยครับ เป็นกระเบนครับ ก็จะมีของกินแปลกๆนะครับ ใครอยากลองก็ลองมาเดินดูครับ อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะครับ
สามบาทค่ะ อาละสิบสาม
อันละสิบสามบาท ขอบคุณครับ อ๋อมี ธนาคารด้วย โทษนะครับ อันนี้คือธนาคาร ของกินเยอะดีครับ ก็ลองมาเดินดูนะครับ หน้าบริษัทไทยยูเนี่ยนครับ ตรงถนนเศรษฐกิจครับ จะมีของขายที่แปลกๆเยอะดีครับ ไอ้ที่เราไม่เคยเห็นนะครับ หมากพลู ผักกำละห้าบาท
对对，มันได้ยินไหม
ไก่อบโอ่งครับ ป้าเดินอยู่ ส่วนมากก็จะเป็นอาหารทางเพื่อนบ้านเรานะครับ เรามีแพะด้วย เนื้อแพะ โอ้ เป็ดเลยครับ
บอกส้มผักหน่อยจ้า
ลองแวะมาเดินดูนะครับ หน้าบริษัทไทยยูเนี่ยนตรงถนนเศรษฐกิจสมุทรสาครครับ เพื่อนๆที่ดูคลิปของปุ้ยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อ่ะฟังนะครับ เขาพูดอะไรกันครับ ฮะ
มันมีแต่ตูดอ่ะ
ตูดไก่
ไม่
ข้างในก็จะเป็นตลาดอีกทีหนึ่งนะครับ ขายพวกเครื่องแกงครับ ส่วนมากก็เขานำเข้ามาเลยนะครับ พวกเครื่องแกงครับ
อันนี้คือปลาอะไรเป็นชิ้น เอ๊ะนี่คือปลาอะไรเป็นชิ้น รีวิวให้หน่อยแม่เลย เคยถ่าย เออ คือมันแตกอ่ะอันนี้เขาเรียกมันอะไร อันนี้อยากรู้เป็นมันอะไรค่ะ
ถามเขาดิพี่ครับนี่เขาเรียกมันอะไรอ่ะ มันคือมันอะไรเอ่ย พูดไม่ถูกอะ เอาไปต้มไหมหรือว่าไปนึ่งอ๋อไปต้ม ทำแกง
มันเป็นมันบ้านเราเหรอคะ ใช่ปะ เราไม่เคยเห็น
เขาไปทำแกงไปแอป นี่ไงเขาเรียกเออ อ๋อนี่ถามน้องครับ อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม้กี่บาทอ่ะ
อันนี้ก็ใช้แบบเขาปรุงเขามีพริกมีอะไรปรุงเขามีน้ำซุป
เรียกไม่ถูก
คนขายไม่รู้ว่าคืออะไรแล้วคนคุยจะรู้ไหม
อ่ะหลบ อ่าเหมือนเราหลุดมาอีกโลกหนึ่งครับ
เออบางบางอย่างเขาก็ ห้ามย่าหรอ ของใช้พวกนี้มันจะเป็นของ
มาจากโน่น ตรงนี้จะเป็นพวกเสื้อผ้านะครับ
รู้แล้วมันเป็นอะไร มันเป็นอวัยวะของหมู มีหูมีตับ
พวกเครื่องเครื่องแกงเครื่องปรุงส่วนมากเขาก็จะนำเข้ามาเองเลยนะครับ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าตลาดนัดเช้านะครับ หน้าบริษัทไทยยูเนี่ยนครับ ถนนเศรษฐกิจอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ บริษัทไทยยูเนี่ยนครับตรงนี้ครับ